ภาพเขาหัวโล้นในอดีตของพื้นที่ตำบลกองแขกคือจุดเริ่มต้นที่หน่วยงานภาครัฐมิอาจนิ่งนอนใจ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ที่มีเนื้อที่กว่า 175,176 ไร่ ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แจ่ม ซึ่งกรมป่าไม้ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โดยได้กำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายคทช.จำนวน 36,079 ไร่ โดยก่อนหน้าชาวบ้านนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือการทำไร่ข้าวโพดที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ อีกทั้งไม่สามารถสร้างรายได้ให้เพียงพอต่อการเลี้ยงครอบครัว
แต่ก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันก็เป็น แต่ก่อนปลูกข้าวโพดนะครับเนาะปลูกข้าวโพดแต่ก็มีปัญหาหลายอย่างเรื่องราคาเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรอย่างนะครับ
ก็มาเริ่มเปลี่ยนแปลงมาปี 40 กว่ามาเนี่ย มาเริ่มปลูกข้าวโพด ครับ ปลูกข้าวโพดก็ทีแรกก็ว่าไปได้ดี แต่หลังๆมาก็ไม่เหลืออะไรอีกละ
คือในอดีตเนี่ยคือได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ เกษตรกรของพื้นที่กองแขกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการปลูกข้าวโพด นะครับข้าวโพดและสัตว์ แต่ว่าเนื่องจากว่าบางรายมันไม่ใช่ทางออก มันไม่ใช่ทางเลือกก็มีการเปลี่ยนแปลง
เมื่อการบรรเทาทุกข์ของประชาชนคือภารกิจของหน่วยงานภาครัฐ จึงได้มีการเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินอย่างเป็นระบบ เริ่มตั้งแต่การจัดพื้นที่คทช.กลุ่มหนึ่งให้กับชาวบ้านแม่แจ่ม โดยสคทช.ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แจ่ม 11,456 ไร่ ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 จัดคนลงแล้ว 1,344 คนใน 8,780 ไร่ ที่เหลือ 2,676 ไร่ รอการดำเนินการ แม้ความมุ่งหวังของชาวบ้าน คือการได้รับเอกสารอนุญาตให้อยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่จากคทช.แต่การสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่อยู่ดีมีสุข ควบคู่กับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงเป็นเรื่องสำคัญด้วย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.จึงร่วมประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายอันเป็นหัวใจสำคัญ และนอกจากนี้ยังมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาอาชีพที่เหมาะสมกับพื้นที่หนึ่งในนั้นได้แก่รูปแบบเศรษฐกิจสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนที่จะสามารถทำกินและอยู่อาศัยภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีและทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่โมเดลตัวอย่างของแม่แจ่มนะคะซึ่งทางกรมป่าไม้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งภาคเอกชนนะคะได้ส่งเสริมให้ ชาวบ้านที่ได้รับการจัดสรรที่ดินแล้วเนี่ยปรับเปลี่ยนพืชที่ปลูกนะคะจากข้าวโพดเป็นไม้เศรษฐกิจอย่างอื่นนะคะซึ่งจะเห็นในบริเวณพื้นที่นี้นะคะก็จะมีการปลูกผสมผสานตั้งแต่ปลูกกล้วย อะโวคาโดหรือแม้กระทั่งโกโก้ก็ได้นะคะแล้วก็ยังมีการเลี้ยงไก่เพื่อให้ได้ทั้งไก่แล้วก็ไข่เสริมเป็นรายได้เสริมทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมซึ่งเราเป็นการปลูกข้าวโพดอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในการ บริหารจัดการพื้นที่คทช.แม่แจ่มตรงนี้ก็อยากจะให้มีการขยายผลเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆเพราะว่าการที่เราอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถตกทอดถึงลูกหลานได้เนี่ยเราสามารถที่จะปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ที่ให้ผลผลิตในระยะยาวได้มากกว่าในส่วนของพืชไร่แต่เดิมด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการนำเรื่องของมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ร่วมด้วยค่ะ
ใบคทช.อบต.เพิ่นออกข้างปีแล้วครับปีที่แล้วนะครับได้ใบคทช.แล้วก็ รู้สึกว่าโอเคขึ้นนักครับเรามีทางเลือกหลายอย่างครับที่จะประกอบอาชีพเรานี่นะครับหลังจากปลูกข้าวโพดเนาะพื้นที่เรามัน เราต้องแบ่งโซนออกมาเป็น เนี่ยเราอยากจะมีไม้ผลไม้ทุกอย่างอยากจะปลูกกล้วย อยาก ปลูกไม้สักไม้เศรษฐกิจประเภทนี้นะครับก็โอเคเริ่มปลูกได้ครับเพราะว่าเรามั่นใจที่เรามีใบแล้ว ครับมีใบคทช.เรียบร้อยแล้วนะครับ
สบายใจคือว่าเพื่อนเราจะทำอะไรเพื่อนก็ว่าเพื่อนก็มาดูแลเพื่อนให้โอกาสเรานะครับ อย่างทางพ่อหลวงเขาก็แนะนำ เดี๋ยวนี้เพื่อนมาวัดมาเนี่ยให้แล้วไม่ต้องกังวลแล้วเนาะ ผมก็มาคิดอย่างเงี้ยการอยากได้หรือการขาดแคลนนั่นก็คืออยากได้แหล่งน้ำนี่แหละครับอยากได้น้ำนะครับ มาใส่ต้นไม้เรา
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แม่แจ่มเนี่ยนะคะเราอยู่ในขั้นตอนที่ออกสมุดพกนะคะซึ่งทางกรมที่ดินภายใต้อนุ2การจัดที่ดินเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการในหลังจากที่ได้รับหนังสืออนุญาตแล้วเนี่ยก็จะเป็นการออกสมุดพกคทช.ให้กับพี่น้องรายบุคคลนะคะซึ่งจะทำดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะทำให้พี่น้องเนี่ยเกิดมีความอุ่นใจที่จะมีหลักฐานเอกสารการรับรองอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะในส่วนของพื้นที่แม่แจ่มเนี่ยทางกรมป่าไม้นะคะก็ได้ดำเนินการสำรวจไว้แล้วทั้งหมดนะคะทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม1 3 4 5 แล้วก็ พื้นที่ต้นน้ำ1 2 ด้วยนะคะก็จะมีการที่จะจัดคนลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีรายได้มากขึ้นต่อไป
สคทช.บริหารจัดการที่ดิน ประชาชนอยู่กินยั่งยืน